Otaku Koi Club ร่วมกับ โค่ยโทนิคารุ ฝากเพื่อนนักเลี้ยงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับในครั้งนี้นะครับ ผมจะเริ่มจาก การแนะนำการเดินทางไปสถานที่จัดงานประกวดนะครับ โดยจะเริ่มต้นจาก สถานี UENO นะครับ ซึ่งเป็นที่พักหลักที่ทุกครั้งที่เรามาญี่ปุ่นเราก็จะมาพักกันที่นี่นะครับ เริ่มจากเราซื้อตั๋วจาก Ueno Station นะครับ สายยามาโนเตะไลน์สีเขียวนะครับ ไปเปลี่ยน ที่สถานีฮามามัตสึโชนะครับ หลังจากที่เราได้ตั๋วแล้วนะครับ ก็เดินตามป้ายนะครับ ไปทางสายสีเขียวนะครับ แพลตฟอร์มที่ 3 นะครับ จะผ่านฮามามัตสึโชนะครับ และเมื่อมาถึงสถานีฮามามัตสึโชนะครับ เราก็จะเปลี่ยนสายนะครับ เป็นสายโมโนเรลครับ ที่ไปลงที่ฮาเนดะแอร์พอร์ตนะครับ แต่เราต้องมาที่เครื่องนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาเปลี่ยนตั๋วนะครับ แล้วก็ซื้อตั๋วใหม่ ขั้นตอนก็ดูตามคลิปได้เลยนะครับ เขียนอธิบาย และทำขั้นตอนให้ดูแล้วนะครับ จากสถานีนี้นะครับฮามามัตสึโช ประมาณ 4-5 สถานีนะครับ เราจะไปลงที่สถานี Ryutsu Center แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ถ่ายรูปกันหน้างานนิดนึงนะครับ และสถานที่จัดงานที่นี่ก็เป็นสถานที่จัดงานประจำปีเลยนะครับ ก็จะจัดที่นี่ทุกปีนะครับ ตึก TRC เนี่ยนะครับ ในส่วนของบัตรเข้าชมงานนะครับ ก็ 1,000 เยนนะครับ เข้าชมได้ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งงานก็จะมี 2 วันนะครับ ครับสิ่งแรกที่จะเริ่มทำเมื่อมาถึงนะครับ เป็นธรรมเนียมนะครับ ต้องถ่ายรูปกับคัทเอาท์หน้างานกันนิดนึงนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการก็จะมาพบปะกันณจุดนี้ก่อนเข้าสู่งานนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับในการชมงานประกวดครั้งนี้นะครับ จากการพาดูร้านค้านะครับ แล้วก็บรรดาเหล่าผู้ผลิตอุปกรณ์การเลี้ยงปลา ผู้ผลิตสินค้าของที่ระลึกแล้วก็บรรดาฟาร์มต่างๆที่มาออกบูธนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ บรรยากาศคึกคักมากนะครับในปีนี้นะครับ ก็จะเห็น พี่ๆน้องๆในวงการปลาคาร์ฟโลกนะครับเยอะมากหลายๆคน ที่ผมรู้จักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรากรรมการจาก ZNA Breeder จาก ฟาร์มทางฝั่งนิกาตะฝั่งฮิโรชิมานะครับ แล้วก็บรรดาผู้ผลิต อุปกรณ์ สินค้าเกี่ยวกับปลาคาร์ฟนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องให้อาหาร ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเลี้ยงอย่างอื่นนะครับก็มาออกร้านกันเต็มเลยแล้วก็พวกเสื้อผ้าของที่ระลึกนี่เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะร้านนี้นะครับเตะตาผมมากนะครับเพิ่งทราบว่าเป็นร้านที่อยู่ที่เมือง โอชิยะนะครับเมืองนากาโอกะ เมืองแห่งปลาคาร์ฟนะครับ ก็มาออกบูธด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นนาริตะนะครับ koi ฟาร์มแล้วก็อันนี้ครับเป็นโฟมในการบรรจุแพ็คปลาส่งออกนะครับผม มาเริ่มกันที่ร้านนี้นะครับอีกรอบนะครับเตะตามากนะครับ ก็เป็นเสื้อที่ระลึกเกี่ยวกับปลาคาร์ฟนะครับเป็นเสื้อกันหนาว เสื้อเชิ้ต เสื้อยืดนะครับ สำหรับนาริตะ koi ฟาร์มนะครับของริวจิก็มีของที่ระลึกมากมายครับผมได้รับแจกปฏิทินจากที่นี่ด้วยนะครับ ตุ๊กตาโมเดล พวงกุญแจ มากมายครับสำหรับนักเลี้ยงก็ ลองดูครับของสะสมเกี่ยวกับปลาคาร์ฟก็เป็น ความสนุกอีกอย่างหนึ่งที่ควรมีครับ และนี่ก็เป็นบูธที่ทุกคนรู้จักดีนะครับไดนิชินะครับก็ทำของที่ระลึกเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวถุงมือถุงเท้า นะครับธงญี่ปุ่นกระเป๋าเสื้อยืด พวกอุปกรณ์ stationery นะครับเยอะแยะมากมายแล้วก็ที่สำคัญครับกางเกงในปลาคาร์ฟครับ <laughs> อันนี้เจ๋งครับ เนี่ยครับร้านนี้ครับเตะตาผมมากครับมีเหาปลาฉลามเอ้ยไม่ใช่เหาปลาคาร์ฟด้วยนะครับ อยากได้มากแต่ว่าไม่ได้มีนะครับก็ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผม ไม่พลาดเลยครับลองเลยครับก็คือปาเป้ากับฟาร์มโอกาตะนะครับ ปาถูกช่องไหนรับของนะครับเป็นที่ระลึกคือปลาโมเดลนะครับผมก็ได้มาเหมือนกันครับผมไม่พลาด ส่วนร้านนี้นะครับสาวกสาเกนะครับก็ควร มาแวะเวียนมากๆครับ เพราะว่าสาเกที่นี่นะครับขวดแบบ painting นะครับใช้มือ paint เลยนะครับแล้วก็ พวกของที่ระลึก สวยมากเลยครับ นี่ครับสาเกเทลงไปในถ้วยนะครับเหมือนปลาว่ายน้ำเลยนะครับ โอ้โห จิบสาเกชมปลาคาร์ฟไปด้วยแม่มันฟินแท้ครับผม ครับหลังจากนั้นก็พาพี่ๆทั้ง3ท่านครับมาส่งนะครับเข้าสัมมนาของ ZNA ประจำปีนี้นะครับ ซึ่งในวันแรกครับช่วงเช้าก็จะเป็นการสอบ ACJ นะครับในภาคบ่ายก็จะเป็นการ สอบทั่วไปนะครับ อันนี้ก็คือรายชื่อของผู้เข้าสัมมนาประจำปีนี้นะครับไล่ตั้งแต่ CJ ACJ LCJ แล้วก็ Trainee นะครับ นี่ก็เป็นรายชื่อทั้ง3ท่านของ East Thailand นะครับที่เข้าสัมมนาปีนี้นะครับ ก็มาส่งให้กำลังใจนะครับ คราวนี้ในการสอบนะครับก็จะมีปลาให้เลือก5ตัวนะครับเรียกจาก อันดับ1ถึงอันดับ5นะครับผมก็ทำมาให้เพื่อนๆได้ลองกันนะครับ A B C D E นะครับลองเรียงลำดับดูครับว่าเพื่อนๆจะเลือกลำดับปลาอย่างไรนะครับ ลองดูนะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายอาจจะมีเฉลยให้ดูนะครับว่าการเรียงลำดับคำตอบเป็นอย่างไรนะครับใบ้นิดนึงว่า อาจจะมีการสลับตำแหน่งด้วยนะครับเพราะว่าการสอบของกรรมการนี่เน้นไปที่ตัวปลา ต้องพยายามจำลายปลาให้ได้ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีครับลองเลือกกันดูครับสนุกสนุกนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับมาดู คำเฉลยจาก กรรมการนะครับเรียงลำดับตามนี้นะครับ ไล่จาก B E A C D ครับผม ยินดีด้วยนะครับถ้าใครถูก หรือใกล้เคียงนะครับ ก็ถือเป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับ คราวนี้ก็มาถึงข่าวดีของ chapter เรานะครับ ZNA East Thailand Chapter เรามี New LCJ คนใหม่นะครับ ยินดีกับพี่น้อยเราด้วยนะครับ ได้รับการแต่งตั้งเป็น New LCJ คนล่าสุดของเมืองไทย และก็ของ Chapter ZNA East Thailand ด้วยครับ ยินดีด้วยนะครับพี่น้อย คราวนี้มาดูในส่วนของปลา Yumeten นะครับ คือปลาที่ฟาร์ม นำปลามาจำหน่ายในงานนะครับ ก็เลือกสายพันธุ์หลักๆของฟาร์ม เอามาโชว์ให้ดูกันนะครับ อย่างฟาร์มแรกนี้ก็จะเป็นของมารูจูนะครับ ก็โด่งดังในส่วนของโชวาโชวากิริน ตันโจโชวานะครับ ชิเกะทำได้เยี่ยมมากครับผม ปลาแปลกโครงสร้างอลังการ ต้องมารูเซครับ และ2ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่าง ของสายพันธุ์ ที่ได้เห็นถึงโครงสร้างและ body ที่ทรงพลังมากนะครับ มารูเซค่อยฟาร์มนะครับ ก็เป็นพี่น้องกับทางมารูฮิโร่ด้วยนะครับ ปลาก็จะออกในสายแบบคล้ายๆกันนะครับ โครงสร้างใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่โปรดปรานมาก โดยเฉพาะปลาสีเดียว ปลาแปลกนะครับสองฟาร์มนี้นะครับ ทั้งมารูเซและมารูฮิโร่นะครับ มาถึงฟาร์มยามาจูครับ ถ้าเพื่อนๆหาปลาคาราสึนะครับตามปิดปีเลยนะครับ ก็ต้องฟาร์มนี้เลยครับ ถือว่าเบอร์ต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ในเวลาเดียวกันก็ทำในส่วนของยูกิอาซากิดีมากๆนะครับ แล้วก็มีซูซุยเท่าที่ผมจำได้นะครับ ดีมากๆเหมือนกันนะครับ กินลินอาซากินะครับ สำหรับยามาจูนะครับ โคคุเคียวคันนะครับ หรือที่เรารู้จักในนาม ไคบูโชกุนนะครับ ฟาร์มนี้โคฮากุนะครับ ตัวผู้ตัวเมียลัมบักนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็ใครหาโคฮากุ สายนี้ก็ ฟาร์มนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ ไม่รู้ว่าสอดคล้องต้องกันหรือเปล่านะครับ ปีนี้ไดนิชินะครับได้รับรางวัลใหญ่ในเวที All Japan หลายรางวัลมากครับ โดยเฉพาะโคฮากุ ตัว grand champion ก็เป็นโคฮากุจากไดนิชิครับ 2 ตัวนี้ก็เลยเป็นโคฮากุมาด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะเห็นถึงสัดส่วน body line ที่ลงตัวสวยมากครับ ตั้งแต่หัวจดท้ายเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวล่างนะครับ สวยงามมากโดยเฉพาะ คิวะนะครับคิวะซาชิเป็นแบบคาสเนะเลยนะครับ คมทุกเกล็ดเลยนะครับ body กำลังดีเลยนะครับ สัดส่วนกำลังได้ใจนักเลี้ยงที่ ทรัพย์สินไหวครับ จัดเลยครับผม ถ้าพูดถึงโชว่า หมายเลขต้นๆของโลกมีอิซ่าอยู่แน่นอนครับ และนี่คือ 2 ตัวที่ทางอิซ่าคอยฟาร์ม เอามานำเสนอในงาน Yumeten นะครับเผื่อนักเลี้ยงท่านใดจะโดนตา จับจอง 2 ตัวนี้ไปเลี้ยงหรือไปส่งประกวดก็ได้นะครับ สวยงามนะครับ เป็นลักษณะออกแนว ผมจะมองว่าเป็นคินไดโชวานะครับ เพราะว่าพื้นที่ขาว เปิดเยอะพอสมควรนะครับ ไม่เชิงดุดันมาก กำลังดีครับ สัดส่วนแดงขาวดำ อยู่ balance สัดส่วนกำลังดีครับ body line สวยนะครับ ตัวหนึ่งเป็นหน้าวายผ่ามาเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ body หนามากนะครับ มาถึงฟาร์มใหญ่แห่งฝั่งใต้ แห่งเกาะคิวชูนะครับ ฟุกุโอกะ ต้องโอกาตะค่อยฟาร์มครับ งานนี้นะครับ Yumeten ก็นำปลาสายพันธุ์ที่ฟาร์มผลิต นะครับมาให้ได้ดูกันนะครับ ทีนี้ก็จะเป็น กินมัตสึบะนะครับจินมัตสึบะนะครับแล้วก็มี โอกอนด้วยนะครับเป็นแพลตินัมโอกอนนะครับ ส่วนอีกบ่อนะครับก็จริงๆแล้วโอกาตะทำหลายสายพันธุ์นะครับเยอะมากนะครับ อีกบ่อนะครับก็จะเป็นชิโร่นะครับมี ในส่วนของ ซันเก้ด้วยนะครับมีส่วนของโชวาด้วยนะครับ จริงๆจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่โด่งดังมากนะครับแม่ชื่อไทโฮนั่นคือ เบนิกอยนะครับสีแดงเลือดนกเลยนะครับ โอกาตะทำได้ดีมากๆในส่วนของเบนิกอยนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็ ลองดูกันครับ มาถึงปลาแปลก ระดับ แชมป์โลกนะครับโดยเฉพาะ ระดับจูเนียร์แชมป์โลกนะครับก็ต้องฟาร์มนี้แหละครับ อาโอกิยะนะครับฟาร์มนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับ โด่งดังมากในส่วนของเบนิคิโคคุริวนะครับ เบนิ คุมงริวนะครับ เบนิกิงกะ ที่นี่ทำลายปลาได้สวยมากๆนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับจาก 4-5 ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อให้เห็นสายพันธุ์สำคัญที่ทางฟาร์มผลิตนะครับและเห็นคุณภาพ งดงามมากเลยนะครับ งานนี้ JPD นะครับมิสเตอร์โยชิดะก็เอาปลามาโชว์ด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นมาสึกาวาบาเกะ นะครับ ก็เท่มากครับ ดำก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมว่าไม่ต้องเยอะมากกว่านี้แล้วครับ ดุกำลังดีแล้วนะครับเปิดพื้นที่ขาวให้พอ มีพื้นที่พักสายตาบ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นบาร์ที่ ทรงยาวหน่อยนะครับ ครับของ JPD นะครับโดยมิสเตอร์โยชิดะครับ ถ้าพูดถึงชิโร่ต้องฟาร์มนี้นะครับ โอโมซาโกะ koi ฟาร์มนะครับ งานนี้เอากิริน ชิโร่มาให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับก็นักเรียนท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อ dealer ของท่านได้นะครับ สำหรับ2ตัวนี้ก็ออกเป็นแนวทาเทกอยนะครับ ตัวหนึ่งก็ผิวฉกาจฉกรรจ์มากครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งรอซูมิมานะครับ ซึ่งดูจากฐานแล้วเนี่ยคิดว่า น่าจะมาดุแน่นอนนะครับ คงรอไม่นานนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะของ อาสกิไลท์ด้วยนะครับซูมิของโอโมซาโกะนะครับ หุ่นดีมากๆครับผม ถ้าพูดถึงปลาเก่งเล็กนะครับ โออิชิเป็นฟาร์มหนึ่งนะครับ ที่ถือได้ว่า โคฮากุลายระดับ All Japan มีมากเลยนะครับ โออิชิเป็นฟาร์มที่ทำปลาเล็กได้ดีมากๆ โดยเฉพาะปลาระดับมินินะครับ ในอดีตผมเคย ช้อปปิ้งปลาฟาร์มนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เคยได้รางวัลในเมืองไทยด้วยนะครับ ก็ลองดูกันครับโออิชิ koi Farm ครับผม มาถึงฟาร์มสุดท้ายครับโอกายาม่าโมโมทาโร่ครับ โคฮากุตัวล่ำ หุ่นดีนะครับ เบนิ คิวาซาชิคมมาก ผิวนี่สุดยอดมากนะครับ ของตัวนี้ ใครเป็นเจ้าของนี่ นายฉามากครับผม
ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหาความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับ ปลาโค่ยมานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ถ้าดีที่สุดเลยนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม